บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายติวสมาทานสีสมาทานและกรรมฐานแล้ววันนี้เราก็มาทบทวนความรู้เดิมกันอีกและก็จะต่อไปถึงพระหัตถมรรเบื้องตนตลอดการศึกษาเดิมในอัปแรกเราศึกษาเรื่องดิงสมาธิ คือพื้นฐานเดิมก็มีกายกัน,กนหมดรู้ลมให้ใจเข้าออกเพรว่าอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียดและก็เป็นพื้นฐานใหญ่สำหรับก,กรรมฐานทั้งหมดอันนี้เราสามารถทรงได้กี่นาทีที่จะทรงได้ตามลำดับ <c oughs> นี่ต้องทบทรวนต้นเดยเสมอ ในรายการมีสององค์พระโสดาบันพระโสดาบันมีศีลบริสุทธิ์เป็นสําคัญได้มีความเคารพในพระพรัตนตรยัยคือพระพุทธธรรมะสงฆ์นี่เป็นองค์จุดใหญ่องค์ประโสดาบันเราทําได้แล้วหรือยังอารมณ์ของเราตรงอยู่ได้แล้วหรือยังที่สมบัติพระโสดาบันเผยกล่าวโดยเจติยาคนหนึ่ง มีบารนารุสติกรมาฐานทิึงความตายเป็นอารมณ์ก็ส่งได้ไหมประการที่สองมีพุทธานุสติธรรมานุสติแสงคานุสติศีลานุสติเทวตานุสติก็มีหางสี่แล้วก็มีฮลิโลทีลิโลตปะมีอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์อันนี้เราส่งได้แต่ไหน ตรงได้กบคุณหรือไม่นี่ทวนกำลังใจเราอยู่เสมออย่าทำใจให้มันลอยเลื่ออย่าปล่อยอรมณ์พูดกันน้อมไปด้านได้ของกุศลจงคิดว่าถ้าเราไม่สามารถจะท่งความเป็นประสดาบันไว้ได้เตือนใจไว้เสมอว่าเราเกิดมาพระพุทธศาสนาแล้วก็วเสียชาติเกิด เพราะว่าเราจะต้องทนทุกข์ทรมารย์ไปนับกลับไม่ทวนถ้าทรงความเป็นเบโสวดาบันไม่ได้เราก็จะมีการเกิดจึงแค่มนุษย์กับเทวดาหรือผมเป็นแดของความสุขแล้วก็จะเป็นมนุษย์โดยจํากัดชาติไม่ชาติก็เป็นอาณาัตผลที่ถ้าเราทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ต่อไปเรากลาของความเป็นปกิภาคามี ทา,ทายาคามีมีจริยาทั้งหมดเหมือนกับตัวโสดาบันแต่ได้ว,ว่าระงับความโลภได้มีโดยอาการมีจารนสติกรรมฐานเป็นอารมณ์และปฏิบัติด,ด้วยแล้วก็ระงับความโกรธในการส่งพมีหางสีเ่เช่นคนจงถึงถึงขั้นอภัยทาน เพื่อให้ภัยกับคนที่มีความผิดไม่เสียโทษโกิดเกืีอดไม่ดึงเอาไว้นานๆเพรที่ว่าไม่มีพยาบาลไม่จองร่างไม่จองผลานบุคคลคนนั้นมันเท่าความหลงมันได้มากกว่าพระโสดาบันนอกจากก็จะนม่ทิงความตายเป็นอารมณ์แล้ว,วก,เก็เห็นโทษร่งกายเกิดเห็นโทษรองการมีตันหาว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่เป็น,นกายของพระสิกษทาคารมีเราทําได้แหลดยอย่างเดยเฉพาะอย่างยิง่งอารมณ์ผลิพามีความจับแน่นหนาทื้นนี่ต่อไปสั้งแั่พระนาคามีรังสารกันมาแล้วพระนาคามีตัดทังโยกได้อสองตัดได้ดิษาดนั่นก็คือกามาสันทะเห็นโทษของการมมาคุณ การสเสวยกรรมคุณเป็นไปด้วยความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ที่เราจะเห็นได้ไง่ายๆที่คนแต่งงานเขาไม่มีอะไรเป็นสุขอยู่คนเดียวเป็นสุขดีกว่ารองคู่เขามาต้องเอาใจคนอีกพวกหนึ่งถ้ามีลูกมีหลานมีเหลยขึ้นมาก,ก็ทุกข์มากหนักขึ้นการมาคุณไม่ได้โทษไม่ได้คุณดูแลการใด ดิงมาซึ่งความทุกข์อย่ตลอดเวลามีความใขล่ไม่มีที่สิ้นสุดเราคนเดียวมีความปรารถนาวัตถุชิ้นเดียวถ้าเป็นอยู่สองครองคู่ปรารถนาวัตถุสองชิ้นและสองเท่าถ้าว่ามีลูกมีเจ้าก็มีความปรารถนามากขึ้นต้นลำบากมากขึ้นเป็นปัจจัยของความทุกข นี่เราพิจารณาแล้วเพิ่มการยึตานุปติกับสุปัญญาเือสุปัรจะฐานมากขึ้นจนกรทั่งเจดจิตปัจจามารลงในธาตุขาดโดยมาเทียบกับร่างกายว่าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเรื่องกายของเขาก็ไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขามันเป็นเรือนร่างที่จิตอาศัยโช่วยเราดังับความ แต่ว um, ่าตัดความกำนัดในเพศและในสีสันวันณะที่ไดหมดไม่มีความหลงหลงไม่มีความปรารถนาในสีสันวันณะและเพศใดๆจึงก็ทั้งความรู้สึกในการมารุมหายไปเกรดแท้สนิทแล้วก็สัญญอข้อที่สองคือข้อที่สามจุบพระสีท่าคามีความโกรธเบาบางความโกรธเกิดขึ้นให้อภัยนี่แสดงว่าความโกรธเบามาก สำหรับพระอนาคามีไม่โสดเลยปัตตรมปริฆะคือการกระทบใจหายไปมีแต่ความเมตตาปราณีก็สู่ใจมีสำหรับพระสิวทาคามียคือเด็คนนี้ครั้งเดียวก็วรรนิพันธ์สำหรับพระนาคามีตายเดกคนไปเป็นเทวดาทร้งกล่มวรคานิพันธ์บนนั้น นี่ความรู้เดิมเราเรียนภาษามาได้ทั้งเขียงนี้เราท in ําได้แค่ไหนวัดกําลังใจว่าให้เป็นปกติอันนี้สำหรับพระอรหันต์ความจริงถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วเป็นพระอรหันต the ์ไม่ยากโาะกิเลสยากทั้งหมดเราทําลายลงไปได้ก็ได้แล้วจากพระอนาคามี จำหรับพระหันเราก็หนึ่งเราไม่เมาในรูปไชานสองเราไม่เมาในอรมูไฟชานนี่หมายความว่าเรามีความเราก็พอใจในรูปไฟชานและรูปไฟชานเหมือนกันต้องทรงไม่เป็นปกติแต่ตจิตใจของเราไม่ยับยั้งอยู่เพียงนี้ว่ารูปไฟชานดีและว่ารูปอารูชานดีดีเกินไปกว่าที่เราไม่ต้องการอย่างอื่น มีความรู้สึกอยเสมอว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นกำลังใหญ่สำหรับจิตที่จะกดกิเลสให้จมลงไปแต่มันยังฆ่าไม่ตายทำใจให้มั่นคงมีอารมณ์หนักอารมณ์ตอนนี้ยังหนักอยู่มีความมั่นคงจับจิตแน่นเราจะสังเกตได้ท,ท่านดีทรงอยู่ในแค่นี้หรือตำกวันนี้แะพูดน้อยเคลื่อนไหวน้อยและมะาตะวังตัวมาก อนนี้ที่เราเห็นว่ารูปฌานละรูปฌานเป็นของดีก็จร,จริงแหละแต่ถ้าว่ายังไม่ถึงที่จริง,งรรที่เราจะต้องปฏิบัติเราก็มีความไม่ประมาทก้าวต่อไปตอนนี้ความจริง,งระวังให้ดีนะเราอาจจะผือว่าเราเป็นอรหันต์ไปเสียก็ได้เพราะอารมณ์อารมณ์ของเรามันอยากอยู่แล้วในเมื่อเราทำลายความอยากของจิตได้เรา,า,รเราจิตมัน,บนเบามีความปลอดปร,ร่งมีความเป็นสุข อารมณ์แห่งการรักในเพศรักสีสันมณะไม่มีอารมณ์แห่งความโกรธไม่มีเราไม่มีความประมาทในชีวิตเราอาจจะคิดว่าเราเป็นพระรหันเป็นอย่างนี่เราก็พิจารณาต่อไปว่าการไม่เมาในรูปใบชาและรูปนเชาในมันขอไม่ยากเป็นเพียงใช้กําลังจิตก้าวลไปหน่อยเดียวก็ใช้ได้ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าตอนนี้ยังดีไม่พอ วันนี้สำหรับการก้าวต่อไปนี่เป็นของหนะักนั่นก็คือการตัดมานะความสีตัวสีตกนกานาคามีนี่ยังมีมานะการสีตัวสีตนคือการการที่เขาเข้าไปตัดมานะก็ตัดกันตรงไหนความจริงททิเลสม,มัดตัดตัวเดียวที่สกายะที่ ถ้าไม่ได้เห็นว่าแต่ภาพร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่อย่างเดียวเราก็หมดความรู้สึกที่ถือตัวทีอตนเราถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาบ้างเราเสมอเขาบ้างแต่เรวกว่าเขาบ้างเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดเอาฐานะเอาศักดิ์ศรีเอาวิชาความรู้เอาสภาพ สภาวะที่คงอยู่เป็เรื่อเงเยี่ยดหยามก็อย่างนั้นหรือมันก็ผิดทางนั้นอะไรมันจะดีขันห้าของเรากับขั้นห้าของเขานะ่ดูที่อะไรมันจะดีกว่ากันเขามีอาการสามสิบสองเราก็มีอาการสามสิบสองแล้วมันเหมือนกันไหมอาการสามสิบสองของเขากับอาการสามสิบสองของเรามีความเกิดขึ้นในบงส่วนเหมือนกัน มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ากลางเหมือนกันมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันนี่เป็นจุดแรกที่เราจะเพิมองเห็นถ้าเราก็ลองไปนั่งวัดดูว่าไอ้เราดีกว่าเขาชั่วของมันตรงไหนเอาเงินเอาทองที่มีมากกว่ากันมาเป็นเครื่องวัดเย่งนั้นหรือในเงินทองมันห้ามความแก่ห้ามความป่วยห้ามความตายห้ามความทุกข์ได้ไหม มันก็ไม่ได้เพรานะว่าเราจะมีทรัพย์สินสัตไรก็ตามทีเราก็ต้องแก่ต้องป่วยต้องตายมีทุกข์เหมือนชาวบ้านน่าอะไรมาดี ت ت กระฟรัตอนนี้หากว่าเราจะมียศถามรรดาศักยศถามัรดาศักมันช่วยเราดีอะไรขึ้นมาบ้างช่วยมาให้เราแก่ได้ไหมช่วยมาให้เราป่วยได้ไหมช่วยมาให้เราตายได้ไหม ช่วยไม่ให้เรากะทุกกระทั่งกับอ่านบทคุณธรรมได,กกได้หรือเปล่าไม่มีไม่ได้มัมนห้ามไม่ได้นี่เอาตกูลมาปเป็นเครื่องวัดเราเกิดเป็นชาวตระกูลเขามาหาเศรษฐีบ้างเกิดเป็นตระกูลเขาก็หาบนดีบ้างเกิดเป็นตระกูลเขาก็สัตว์บ้างเกิดตระกูลพวกคนน่างผู้ใหญ่บ้างแล้วก็ต้นตระกูลพวกเรานะ่ะดีกว่าชาวบ้านอย่างนั้นดิ ต้นตะกูเขาจะบ้างเขาตายเป็นแถวแถวต้นตะกูเขาตายหรือเปล่าต้นตะกูเขาจะบ้างของเขามีความป่วยไข้ไม่สบายต้นตะกูงเรามีความป่วยบ้างไหมต้นตะกูเขาเขาแก่เขาต้นต้นตะกูเขาแก่เป็นไหมมันก็เหมือนกันอีกเมื่อสภาวะมันเหมือนกันแล้วก็มองไปดูที ว่าจิตที่เกาะขันหา้าเสียเกาะจิตที่ถือมันมีมานะที่ถิเป็นสำคัญถือว่าเราดีกว่าเขา,รเ,ขาเราเสมอเขาเราเร็วกว่าเขาเนะี่ยมันเป็นจิตดีและจิตสามเราก็เห็นว่าไอก,การมานะตัวนี้สร้างอารมณ์จิตให้เป็นทุกข์ถ้าเราคิดว่าเราดีกว่าเขาเราก็มีเพื่อนน้อยแล้ว เพราะอะไก็คนที่เราเห็นว่าเขาเลวกว่าเขาตำต้อกยกว่าเราเขาเลวกว่าเราตำต้อยกว่าเราเราก็คบเขาไม่ได้ในเมื่อมีคนประเภทนั้นเข้ามาใจเราเกิดความไม่สบายในการไม่สบายอย่างนี้พระองเสกเขาจิตมาเป็นสุขเขเป็นทุกข์เป็นอารมณ์นคนเราหาเพื่อนยาก เมื่อมีเพื่อนน้อยความทุกข์มันก็มากความเชลื่อนออกเคลื่นใจมันก็ไม่มีนี่เมื่อเวลาเข้าไปสัมผัสก,กับเพื่อนอันนี้แค่เราเห็นว่าเราเสมอเขาเราเท่ากับเขาคนเท่ากันตรงไหนไอ้คนเท่ากันจริงๆนะมันจะต้องเกิดมาเสมอกันแก่ด้วยกันพร้อมๆกันป่วยพร้อมๆกันหิวพร้อมๆกัน ตายพร้อมๆกันเนื้อความรู้สึกต่างๆมันจะมีความสม่ำเสมอกันหมดเขาสุขเราสุขเขาทุกข์เราทุกข์แต่การอย่างนี้มันมีสำหรับเรากับเขาสม่ำเสมอกันไหมไม่มีต่างคนต่างมีความรู้สึกต่างคนต่างปรากฏทางกายเสื่อมโทรมไม่สม่ำเสมอกันเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันเดือนเดียวกัน แต่เดีวยว่าเรากับเขามีสภาวะต่างกันเราหิวเขายังไม่หิวเราป่วยเขายังไม่ป่วยเรามีความทุกข์เขายังมีความสุขนี่มันไม่เสมอกันแล้วเราก็จะเป็นตั้งหน้าตั้งตาคิดว่าเราเสมอกับเขาได้ยังไงไอ้ตัวกายที่เราเสมอกับเขาก็มันเป็นการเพลียทิกยาน การคิดว่าเราดีกว่าเขาเป็นการข่มขู่เจตียทิยมคิดว่านองตอนเมตตนเป็นใหญ่ถ้าเราคิดว่าเราเสมอเขาไม่ก็เสียอีกต้องบางคนเขามีเจตเจรียนิยาเรวเราคิดว่าเรากับเขาเสมอกันเราก็ต้องพยายามเรวตามเขาให้ความเร็วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ปัจจัยของความสุกข์ทีนี้จะาหานว่าเขาดีกว่าเรา แต่เราดีไม่เท่าเขาเราคิดว่าเราดีเท่าเขาก็เกิดความประมาทความประมาทอะไรมีการทะเ,อเออยอทะยานคิดว่าเราดีก็เป็นการทําลายความดีที่เราจะไปแสวงหาต่อไปเป็นอันว่าการดี่คิดว่าเราเสมอเขามันก็เป็นส่วนหนงความเลว็วตอนนี้ต่อมาอีกข้อหนึ่งเราคิดว่าเราเล็วกว่าเขา ตอนนี้ก็เป็นการทำลายความดีของตนเองจิตใจมันก็หาความสุขไม่ได้หมดเป็นอันละก,การถือตัวถือตนว่าเราเสมอเขาก็ดีเราดีกว่าเขาก็ดีเราเลวกว่าเขาก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ตอนี้เราจะวางใจย,ยังไงที่จะสบายอการที่เราจะสวางใจในตอนน,ตอนนี้ก็วางใจที่ถือว่า สราภิทุกขาความแก่เป็นทุกข์โมระดำิทุขังความตายเป็นทุกข์โสกกาปริเทวทุกขโทมนัสภาญาตความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ทุกมาจากไหนทุกมาจากการเกิดในกายเกิดที่มันมาจากไหนมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและกุสนกรรมเป็นอนุวัวางใจถึงกลาง ใครจะดีใครจะชั่วอย่างไรก็ช่างเราทำใจไว้เสมอถึงคนใดเขาดีก็ยินดีกับเขาถึงคนใดเขามีความสม่ำเสมอก็เราโดยทําเราก็พอใจถึงใครเขาเลวกว่าเราเราก็แสดงธรรมสังเวชว่าเขาไม่น่าจะประมาทในชีวิตควรจะคิดปรับปรุงตัวควรจะคิดปรับปรุใจให้มีความดี เป็นอันว่าเราจะไม่เหยียดหยามใครเราจะไม่ตีเสมอใครเราจะไม่ข่มขู่ใครรักษากำลังใจของเราให้เป็นสุขตารมอย่างนี้ไม่มีมีอารมณ์อย่างเดียวที่เราเรียกกันว่าอุเบกขาวางเฉยเขาเรียกว่าพยากรไอ้คำอุเบกขาวางเฉยตัวนี้มันไม่ไม่ไม่ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความสุขแล้วไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความทุกข์มันเฉยเป็นธรรมดาใครก็าจะไงก็แฉะปรับปรุงใจเท่าไรามีความสุขเหนคนดีเข้ามาให้คนเสมอเรามาให้คนเลวเข้ามาเราก็มีจิตใจเช,ชื่อมบานตลอดเวลาไม่เยยดไม่ย้มไม่ข่มขู่ไม่ตีเสมอทำใจสบายเป็นกลางกลาง เราทำใจอย่างนี้ตัวมานะทิฐิมันก็ไม่มีมานะทิฐินี่เป็นปัจจัยของความทุกขระวังให้ดี <c oughs> มันจะดึงเราให้จมลงไปในอบายภูมิได้แต่หาว่าเป็นพระนาคามีแล้วอีกตัวมานะทิฐิมันนิดเดียวยังมีความรู้สึกวา่าแม้นี่เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้ว,วาจิตยังประกอบไปวยความเมตตาปราณีมาก การพนองตนไม่คนที่มีกิเลสหนาะไม่มีนี่เป็นอนุว่าการทรงอภานาคามีมีมา,าณะอยู่นิดหนึ่งนะฮไม่ใช่อยากอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้เมื่อเมื่อที่พูดมาแล้วเมืเ่อสักครู่นี้ก็หมายความว่าเป็นมานณของคนที่มีกิเลสหนาะวิปุตชชนสำหรับพระนาคามีมีก็มีหางสี่ก็คนแล้ว เวลานี้เราก้าวเข้าไปสูป่ความเป็นก็อรหัตมรรมแต่ในตัวมานะทีตัวเทือตนมันมีอยู่นิดเดียวยังมีความรู้สึกอยู่ว่าเราเป็นกษัตริย์มีความรู้สึกว่าเราเป็นคุณนางคุณใหญ่มีความรู้สึกก็อยู่ว่าเรามีฐานะดีมีฐานะจนมีในเพศอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าอารมณ์อย่างนี้มันก็มีนิด,น,ดน,น,น่อยๆเพียงแค่เป็นอนุสัยเท่านั้น ไม่มีปัจจัยที่ใเกิดโทษไม่มีปัจจัยที่ใเกิดทุกข์หลักแต่ว่ามันก็เป็นอารมณ์ทวงยังไม่สามารถให้เราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานในชาตินี้ได้ฉะนั้นจึงวางอารมณ์เสียใครเขาจะยังไงก็แฉงเขาจะดีเขาจะชั่วเขาจะดิดีเขาจะเลวเขาจะยังไงก็ตามเถอะไม่สนใจ เห็นหน้าคนเราคิดไว้เสมอว่าเป็นคนที่เราควรแกการปราณีเห็นหน้าใส่แล้วก็คิดว่าเป็นสัิคนแก่การปราณีพยายามไม่ถือวตอนคนละตว์ก็ตามที่ว่ามีธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเสมอกันมีอาการสามิสองเหมือนกัน มีความเกิดขึ้นในเมืองต้นมีความเปลี่ยนแปลงทางกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันสร้างอารมณ์ให้เป็นสังขารเป็นกายในวิัสานญาณอย่างนี้การระงับการถีตัวที่ตนย่อมเป็นของไม่ยากอย่ามองคนด้วยฐานะอย่ามองคนด้วยศักดิ์ศรีอย่ามองคนด้วนะย,ค,ยค,ความรู้ความสาม,มารถมองคนไป็นที่ว่า สภาพของเขาเป็นวัตถุเหมือนสภาพของเราจิตใจของเรา,าพร้อมในการไม่กาปรานีไม่ถีตนเขายะมาในฐานะชินใดก็ช่างที่ว่าจนเพื่อนเกิดแก่เจ,จ็บตายเหมือนกันหมดใช่กำหนดอารมณ์อย่างนี้เราก็สามารถจะกำจัดตัวมานะความถืตัวถีอตนนั้นได้ยา,า,านี้เรียกว่าอรหัตมรรมตอนนี้อรหัตมรรมะ่งมันยังไม่หมด อุทจจะตัวสําคัญคำว่าอุทจจะแปลวะอารมณ์ูุส่านยังมีความต้องการนอกเหนือไปจากพะนพานั่นก็คือหมายความว่ารู้สึกว่ามีอารมณ์เป็นสุขอารมณ์เป็นสุขในบางครั้งมันเกิดความพอใจคิดว่าดีเราจะทําไปทําไมเนาะดิ้นรนไปทำไม เมื่าเราเป็นพระอน,นาคามีแล้วตายเป็นเทวดาแล้วพรมเราก็มีพานบนนั้นบางครั้งมีอารมณ์ประมาทอยู่นิดหนึง่งแต่ว่าไม่ได้ประมาดแต่ได้ของอกุศลประหมาดในการย้ำยับย้างผิดของตนว่าทําไปก็เหนือหน่อยหน่ายปเปล่าๆใจเราก็สบายแล้วเราตายเป็นพรุก็เป็นเทวดา,วาเราก็ปฏิพานเรายับย่างความดีแล้แค่นี้ดีกันมั้ บางครั้งมันมีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาถ้าจะกล่าวว่าเป็นโทษเนี่ยมันก็ไม่เป็นไอ้โทษอะไรทําเนี่ยมันไม่เป็นแต่ว่ามันเป็นการกักตัวเองว่าในชั่วขณะหนึ่งตอนนี้ทำยังไงเราก็ตั้งใจไว้โดยเฉพาะรักษาอารมณ์อุปสมานสุสติกรมาฐานเป็นอารมณ์ว่าแกนิดหนึ่งเราจะไม่พึงให้มีในชีวิตของเรา เราต้องการพระนิพพานในชาตินี้โดยสรุปตัวท้ายเสียทันทีเพื่อตัดอวิชชาความโง่มันั่งใขรคนว่ามนุษย์เป็นโลกคนดีเทวโลกคนดีพรมโลกคนดีเป็นดินแดนที่ไม่พ้นความทุกข์ความทุกข์มัมีก็เราได้ทุกข์ขณะจิต เราเป็นมนุษย์เต็มไปด้วยความร้อนความหนาวความหิวความกหายความปวดความเมื่อยปวดไข้มีความไม่สบายมีความตายเป็นสุดมีการกระทบกระทั่งการของคนชาวโลกไม่เสียเรื่องโลกมนุษย์ไม่ดีเทวโลกกับภูมิโลกไปพักความดีอยู่โก่ล่าวไม่มีความหมายใจของเราตั้งตอนอย่างเดียวคือผลิตภพพา์มีพริตภัพา์เป็นอารมณ์ ถ้าจิตถึงตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตจะเบามากมมนก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเลยจิตมันสบายกําลังทานที่เราเคยมั่นคงกตรมนิ่งมีความหนักมันจะสลายตัวไปเแต่ว่าจิตใจของเรามีความสุขจะกระทบกระทั่งอาการอย่างใดก็ตามทีไม่มีความรู้สึกว่ามันจะมีความลําบากไม่มีอะไรที่จะมีความหนัก ไม่มีอะไรที่จะทำจิตใจขอเราให้เราร้อนได้ยินเสียงคนด่าก็สบายใจคิดว่าเขาไม่น่าจะทำความทั่วเพินมปัจปจัยของความทุกข์ได้ยินหึงใครเขาสัรเญแเราก็ไม่มีความสุขใดๆไม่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 กสั่นกรอนรู้สึกว่าความสัเนเิญไม่มีความหมายเราดีขึ้นมาได้ไมันจะอาศัยการสัเนเสซหรือว่าถ้าเราไม่ดีก็ไม่ใจอาศัยการแช่งด่าเขาบุกค่นใด เหตุความดีจะมีขึ้นมาได้แล้วไม่มีดีไม่มความไม่ดีจะมีขึ้นมาได้เพราะว่าศายเราปฏิบัติเท่านั้นถ้าจิตใจองบรรดาท่านพุทธบริสัทธทรงได้อย่างนี้เรียกว่าอาษฎรผลบรรบดาท่านพุทธศาสนิกชนต่อที่นี่ไปต,ตามเวลาก็าสมควรแล้วขพรทุกท่านตังต้งใจให้ตรงเรมดวงดจิตให้มัน กำหนดรู้ลมไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนาละัชกิรณาจามัตยายใสที่าาทกว่าจะดีเห็นขันญานบอกหมดเวลา